รรม เป็นที่สิ้นสุดแห่งกรรมทั้งดำและขาว กรรมเป็นที่สิ้นสุดแห่งกรรมทั้งดำและขาว บาลีในเรื่องนี้มีว่า อัตถิ กัมมัง กรรมมีอยู่อกันหังเป็นกรรมไม่ดำอสุกังเป็นกรรมไม่ขาวอกันหะอสุกะวิปากังมีวิบากไม่ดำไม่ขาว กัมมัคขยายะสังวัตติย่อมเป็นไปเพื่อ การสิ้นแห่งกรรม สรุปความนี่ก็ว่ามีกรรมอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าประพฤติกระทำลงไปแล้ว ไม่เรียกได้ว่ากุศลหรืออกุศล ไม่เรียกได้ว่าดำหรือขาว และผลที่ออกมาก็ไม่เรียกว่าดำหรือขาว แต่ทำหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งคือ ทำให้สิ้นกรรมทั้งปวง กรรมนี้ ก็คือการประพฤติกระทำที่สิ้นกิเลส จนกระทั่งสิ้นกิเลสไปได้จริงๆ ถ้าจะเรียกให้ตรงลงไปอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าการปฏิบัติเพื่อให้บรรลุนิพพาน แต่ตามปกติจะใช้ ชื่อว่า กรรมเป็นที่สิ้นแห่งกรรมทั้งปวง เป็นการปฏิบัติเพื่อถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งกรรม เป็นกรรมสูงสุดที่มีค่ามากสำหรับบุคคลผู้รังเกียจเบื่อหน่าย ต่อการเวียนว่ายไปตามกรรม คนธรรมดาสามัญเขาไม่ยังไม่รังเกียจกรรมดีที่เป็นบุญเป็นกุศล ยังอยากจะมีกรรมดี ตกแต่งให้ไปเกิดในสุคติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ถือกันว่าในโลกสวรรค์ ก็ยังอยากไปเกิดในสวรรค์ แล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ตามใจ แต่เดี๋ยวนี้ยังอยากอย่างยิ่งที่จะเกิดในสวรรค์ นี่ก็แปลว่ายังไม่อยากจะ พ้นไปจากกรรมดี ยังไม่อยากจะอยู่เหนืออำนาจของกรรมดีก็ทำกรรมชนิดที่ เป็นกรรมดีหรือกรรมขาวแล้วก็เลยไปเกิดในสวรรค์ ถ้าอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่ต้องการในกรรม ชนิดที่ไม่ดำไม่ขาว ที่ก็มีคนหรือสัตว์บางคนนี่เขาเบื่อที่จะเป็นไปตามกรรม ทั้งในนรกทั้งในสวรรค์ คือทั้งสุคติและทั้งทุกขติเนี่ยเขาเบื่อ เขาจึงอยากจะอยู่เหนือสุคติและทุกขติจึงเกิดต้องการ กรรมที่ไม่ดำไม่ขาวอย่างนี้ขึ้นมา นั่นพระพุทธเจ้าท่านจึงทรงแสดง กรรมที่ไม่ดำไม่ขาวขึ้นไว้ สำหรับเป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย แล้วอาจจะกล่าวได้ว่าก่อนหน้าแต่นี้เขาพูดเขาสอนกันอยู่ในลัทธิอื่นศาสนาอื่นที่เป็นกรรมวาที นั่นแหละ แต่สอนกันอยู่แต่เพียงกรรมดำกรรมขาวมีผลดำผลขาวไปตามอำนาจแห่งกรรมดำกรรมขาว พวกกรรมวาทีเหล่านั้นสอนแต่เพียงเท่านั้น ที่พระพุทธเจ้าท่านเป็นกรรมวาทีเหมือนกัน แต่ท่านสอนสูงขึ้นไปถึงว่ายังมีกรรมชนิดหนึ่งซึ่ง จะระงับเสียซึ่งกรรมดำและกรรมขาว ท่านเราพุทธบริษัทจึงถือว่า เรื่องกรรมไม่ดำไม่ขาวเนี่ยเป็นเรื่องกรรมในพระพุทธศาสนาโดยตรง ถ้าปฏิบัติได้ก็จะทำให้เป็นพุทธบริษัทเต็มตัว ขอให้เข้าใจว่าอย่างนี้ สำหรับค่าของคำคำนี้ก็มีอยู่ตรงที่ว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสว่า เราได้รู้พร้อมด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ท่านก็ทำให้แจ้งแล้วก็ประกาศให้สัตว์อื่นทราบ คำว่ารู้พร้อมเฉพาะด้วยปัญญาอันยิ่งเองนี่หมายความว่าไม่ได้รับมาจากผู้อื่นไม่ได้รับคำชี้แจงสั่งสอนมาจากผู้อื่น เพราะผู้อื่นเขาไม่ได้สอน พระองค์ได้ตรัสรู้กรรมนี้จึงมาสอนกรรมนี้จึงถือว่า เป็นกรรม ที่บัญญัติ ขึ้นในลักษณะ บัญญัติขึ้นในวงของพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะ